เราสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
ถอยไปอีกหน่อยนึงดีกว่าใกล้ถึง
ดีเก้า
ดีเก้า
อ่า มันยึดคะแนนกันเลยเนาะ หาบัตร
ดีเก้า
ดีเก้า
เดี๋ยวทำเสร็จไปแล้วนะ
ดีเก้า
ดีเก้า
อยู่ตามนี้เลยเอาเราตามนี้เลยเพราะเราไม่ต้อง
ยอดยอดบัตร
บัตรหายบอก
บัตรไม่เสีย
อ่า
เพราะบัตรไม่เลือก
ไม่เป็นไร
ดียี่สิบห้า
เลย
ดียี่สิบห้า
เรารับไปแล้วไม่รู้มันลงลงในในก็ไม่รู้อ่า
ดีสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
มีแค่สิบเจ็ดแต่ในบอร์ดเราเก้าแต่อันนี้มันเกินมาหนึ่งมันที่
ต้องมีเกินมาต้องลงไป
ดีสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
มันมันนี่อ่ะส่วนบัตรเสียกับไม่เลือกนี่คือสิทธิ์ที่เขาไม่ได้คือแค่คะแนนเดียว มันหายไปจาก
ดีสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
เออ
เขาบอกแล้วในที่ประชุมเราก็พูดอยู่
เราไม่สามารถ
ใช่
นับใหม่ได้
ดีสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
ถ้าเกิดเขาเขาก็มา
ดีสี่หก
ดีสี่หก
ดีสอง
เอาตามเอาตามกระดานตามกระดานเส้นนี้นะบัตรเสีย
ดีเก้า
เส้นข้างหลัง
เก้า
นี่อันนี้บัตรเสียบอก
บัตรเสียกับไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด บัตรเสียเยอะ
เส้นข้างหลัง
ดีสี่หก
บัตรเสียมีเท่าไหร่ตอนนี้ในนี้มีเท่าไหร่
มียี่สิบแปดแต่ในนั้นมีแค่ยี่สิบเจ็ด
ดีสามเจ็ด
ดีสามเจ็ด
ดีเก้า
ดีเก้า
ไม่คือประเด็นคือบัตรลงไปในนี้แล้วนะลงไปในคะแนนนี้แล้วนะแก้ไม่ได้แล้ว
ดีเก้า
แก้ไม่ได้แล้ว
ไกลๆบ้านไกลๆเนี่ย
บัตรเสียไม่เป็นไรอันนี้เสียเสียเสียก็คือมันไม่กระทบกับคะแนนผู้สมัครอยู่แล้วอ่าผู้สมัครเขาไม่ได้เสียคะแนน แต่มันไอ้มีบัตรเสียมันเราก็เสียได้คะแนนก็ไม่ได้เสีย
ดีเก้า
ดีเก้า
อ่าเสียไม่ได้เสียตามข้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เสียตามข้อหนึ่งเจ็ดสี่
เสียภาษีตาม
คะแนนอันนี้ตรงเนาะไม่ได้เสียคะแนนนี้โอเค ตามนั้น
เสียตามมาตรา
เสียตามข้อ
พี่ชาย พี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นประเอ่อเป็นประธานบอก
ใช่ใช่
โอเค
ตามข้อหนึ่งเจ็ดสี่ จะทอง
หนึ่งสองเจ็ดเหรอ
เสียตามข้อหนึ่งเจ็ดสี่ตามข้อข้อ
มีใบ
เสียตามข้อหนึ่งเจ็ดสี่ คือคะแนนผู้สมัครเอาไม่เสีย
โอ้ยคุยเก้าอี้เนี่ย กี่คำจะมอง
อันนี้อันนี้คือเจ็ดเจ็ดครับแล้วก็ใส่อันนี้บัตรบัตรดี
สองคนนะคะ
สี่ร้อยแปดสิบสี่ สี่แปดสี่
บัตรไม่สมัครผู้ใดหนึ่งบัตรผู้เอ้ยจะเป็น ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดจะมีถุงอีกต่างหาก
ก็เขียนเขียนเหมือนกันใส่แยกแยกคนละถุง
เขียนว่าอะไรนะคะ ไม่ไม่เลือกผู้ใด
พอไม่เลือกผู้ใดไม่ต้อง ใส่ถุงพลาสติกใส่ต่างหากเลย มีจะผู้สมัครผู้ใดจำนวน สองถุงต่างหากเลยใส่ ใส่จำนวน
แต่ในนี้แต่ในนี้เนี่ยสี่แปด
อันนี้
เขาใส่